น้องงูก็อยากอาบน้ำเหมือนกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับดาวนี่นะคะ ในรายการ Bestie Bestie เพื่อนซี้ตัวป่วน แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Mr. Dog Corner Grooming and Spa ค่ะ และดาวนี่ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีแขกรับเชิญอีก 2 ตัวแซลมอนสวัสดีแซลมอนแซลมอนเป็นแมวของดาวนี่นั่นเองนะคะ แล้วเราก็ยังมีแขกรับเชิญอีกตัวหนึ่งนะคะ อยู่ข้างใน เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นร้านอาบน้ำตัดขนแล้วก็ฝากสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่ามีกิจกรรมอะไรมากกว่านี้นั้น เราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปหาแขกรับเชิญอีกตัวหนึ่งด้วยไป มาเร็ว และตอนนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าของร้านกันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวแล้วก็แนะนำร้านให้ฟังหน่อยนะคะ
ค่ะ ตาช่างหนิงกรูมมิ่งนะคะ ชื่อร้าน MR.DOG CORNER ค่ะ เป็นร้าน
ค่ะ
grooming อาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวค่ะ
อันนี้เปิดมานานหรือยังคะ
เปิดมาปีนี้เข้าปีที่ 7 แล้วอะค่ะ
ก่อนที่จะเปิดร้านเนี่ยฝึกฝนมานานไหมคะ
ใช้เวลาเรียนกับฝึกนอกสถานที่ค่ะ ประมาณปีกว่า
ปี
ถึงมาเปิดร้านนี้ค่ะ ไปเรียนเพื่อมาอาบน้ำหมาที่บ้านเพียงแค่2ตัว
อ่า
แต่คราวนี้พอเปิดแล้วแบบเหมือนเราชอบอะค่ะ เหมือนเราชอบแบบ ก็เลยมาเปิดเป็น grooming คือรับอาบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ได้อาบน้องหมาตัวเองด้วยอะไรด้วยค่ะ
อ่า
น้องหมาเนี่ยจะอาบค่อนข้างง่ายมากกว่าน้องแมว
อ่า
น้องแมวจะเป็นอีก step หนึ่งก็คือจะอาบน้ำค่อนข้างยาก ช่างอะค่ะจะประทับใจเด็กๆทุกตัว เพราะว่าเด็กๆค่อนข้างน่ารัก แล้วก็มีไม่น่ารักบ้าง แต่ก็เราก็รักอะค่ะ แต่ความประทับใจเลยก็คือ เจ้านี่ก็คือลูกค้าประจำที่อยู่ด้วยกันมา แล้วก็ความประทับใจส่วนมากจะเป็นไปทาง คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆมากกว่า ที่ร้านจะมีอาบน้ำบำรุงผิวหนังบำรุงขนคลีนขน
อ่า ค่ะ
เกี่ยวกับน้องหมาขนร่วงหรือผิวหนังแห้งอะไรเงี้ย ช่างก็จะแบบว่าจะลงพวกครีมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยให้เพิ่มเติมอะค่ะ เหมือนพี่ๆผู้หญิงที่ไปเข้าร้านแล้วมันแบบจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมอะไรมากกว่าเราอาบเองเพียงเราสระผมเอง2 นาทีแต่มาที่ร้านแบบเราอาบน้องชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
อ่า มันละเอียดกว่า
น้องงูก็อยากอาบน้ำเหมือนกันนะคะ
น้องก็อยากอาบน้ำ
<laughs> แต่ว่าช่างอะไม่ไหว เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ว่าก่อนจะอาบน้ำจะมีทำอะไรกันบ้างอะค่ะ ว่าจะคลีนอะไรกันบ้าง
โอ้ เฮ้ยสุดยอดจะได้เข้าไปดูกระบวนการข้างในด้วยตอนนี้เราก็เข้ามาสู่กระบวนการอาบน้ำแล้ววิเปลี่ยนชุดมียูนิฟอร์มใส่แมสด้วยค่ะ
อันนี้คือกันน้ำ
อ่า
แล้วก็แมสคือกันขนเข้าจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการก่อนอาบน้ำว่า
อื ม
เราจะทำอะไรกันก่อนในการเข้า grooming
ถ้างั้นก็ขอฝากแขกรับเชิญของเราอัลฟาฝากด้วยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
อเล็กครับมาเข้าสปาซาลอนเริ่มเลย
อันนี้เริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการไถใต้เท้าเนี่ยค่ะ อันนี้คือใต้เท้าน้องหมาที่จะทำให้น้องหมานะคะ ถ้ายาวแบบนี้นะ เวลาเดินที่พื้นนะคะ จะทำให้ลื่น วิธีการไถก็คือ เห็นสามเหลี่ยมตรงนี้ไหมคะ สามเหลี่ยมซอกของน้องหมา เราจะ ไถตามเส้นตามร่องเท้าน้องหมาค่ะ เนี่ยค่ะ จะทำให้น้องไม่เกิดอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บนะคะ สมมติถ้าน้องหมาที่ไม่ได้มีอุ้งเท้าที่มันแข็งเป็นน้องหมาเด็กอย่างเงี้ย เราไถแบบไถอย่างนี้เลยแบบ ไถอย่างนี้เลยไม่เข้าตามล็อกของเท้าของเด็กๆอะค่ะ มันจะทำให้เกิดบาดแผลได้ ต่อไปก็จะเป็นการไถเปิดก้นของน้องแอลฟานะคะ เนี่ยค่ะ ปาดมา ทีละด้าน ซ้ายขวานะคะ ไม่ได้ไถก้นนานแล้วนะ เทคนิคการไถก้นที่ทางบ้านเอาไปทำเองได้ก็คือเราจะไม่ลากลงมาอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ช่างจะไถ ไปซ้ายและขวาเหมือนกัน เพื่อ ไม่ให้ใบ trimmer อะค่ะ มันไปบะที่บริเวณก้นนะคะ ถ้าเราลงอย่างนี้ หรือเราขึ้นอย่างเงี้ยสามารถเลือดออกที่ก้นได้ ต่อไปจะเป็นการไถใต้ท้องเพื่อไม่ให้เกิดการหมักหมมและอับชื้นของขนเด็กๆ ที่จะปิดอยู่ตรงบริเวณที่ใช้ ฉี่นะคะ ดูถ้าเกิดเราไม่ไถออกมันจะชื้นตรงนี้ค่ะทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะ เราจะเอาออกจนถึงรอยฉี่ของน้องนะคะ ก็คือเนี่ยรอยฉี่ของน้องนะ เอาออกเพื่อไม่ให้เกิดการหมักหมมนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตัดเล็บ ของน้องแอลฟานะคะ ตัวนี้เนื้อเล็บจะค่อนข้างยาวไปกับเล็บนะ จะตัดได้เพียงเท่านี้วิธีการตัดเล็บเด็กๆนะคะ อย่าตัดชิดเนื้อมากเกินไปควรเหลือไว้1 มิล 2 มิล เพราะว่าเวลาน้องวิ่งมันจะไปขูดกับพื้นอีกทำให้น้องเจ็บนะ กรรไกรในการตัดเล็บนะคะ ต้องคม เพราะว่าถ้ากรรไกรไม่คมจะหนีบเล็บอะค่ะทำให้น้องเจ็บ วิธีการเช็ดหูของร้านกรูมมิ่งนะคะ เราจะใช้เป็นที่คีบ แล้วก็พันสำลี ให้เข้ากับสรีระหูของน้อง เพราะว่าหูน้องหมาแต่ละสายพันธุ์อะเล็กใหญ่รูเล็กใหญ่จะไม่เท่ากัน ทำให้ต้องใช้วิธีนี้นะคะ อย่างคนนี้เป็นแค่ชิวาวาเราก็จะพันให้เล็ก แล้วก็เช็ดใบหูให้น้องก่อนอาบ การกรูมมิ่งนะคะ เราจะเช็ดทั้งก่อนอาบแล้วหลังอาบนะคะ เพื่อเช็คว่าน้องหมามีขี้หูเยอะไหม ไม่จำเป็นต้องเช็ดหลังอาบอย่างเดียวนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยอย่างรูหูของน้องอ่ะ จะค่อนข้างเล็กเพราะถ้าเราพันเล็ก มันจะ ข้อดีของการใช้อันนี้นะคะสำลีจะไม่หลุดลงไปในหูนะ เพราะว่าจะพันแน่น เนี่ยค่ะ ค่อยๆเช็ดที่ใบหูให้น้อง คนนี้ ขี้หูไม่ค่อยเยอะนะคะ เดี๋ยวหลังอาบเรามาเช็ดอีกทีหนึ่ง ต่อไปจะเป็นการอาบน้ำ น้องนะคะ มาดูวิธีการอาบน้ำของเด็กๆกันนะ ฝักบัวของน้องสัตว์โดยเฉพาะนะคะ มันจะมีความนิ่ม แล้วก็นุ่มแล้วก็สามารถนวดน้องได้ด้วย เดี๋ยวมาดูว่า น้องก็ชอบในการอาบน้ำไหม ที่เราต้องมาเข้ากรูมมิ่งนะคะ เพราะว่า ต้องบีบต่อมเหม็นที่ก้นน้อง ต่อมเหม็นนะคะ มีสองข้างด้วยกัน เป็นถุงซ้ายและขวา คือถ้ามองว่าบีบยังไงก็คือนึกถึงนาฬิกานะคะ เข็มนาฬิกาชี้เลข3และเลข9ก็คือเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะคะ มันจะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คนนี้ไม่ได้บีบมา1 เดือน ถ้าเราไม่บีบต่อมเหม็นจะทำให้ก้นน้องอักเสบนะคะ การอาบน้ำน้องแมวจะยากมากกว่าน้องหมานะคะ น้องหมาเราจะใช้ฝักบัวอย่างนี้เลย เสียงแบบนี้น้องหมาจะไม่กลัว แต่ถ้าเป็นน้องแมวจะเป็นสายฝักบัวที่ต้องเอาหัวฝักบัวออกก็คืออันนี้ค่ะ ที่ร้านจะมี2อย่าง คือมีหัวฝักบัวแล้วก็ไม่มีหัว เพราะว่าเวลาเปิดน้ำอาบน้ำน้องแมว ถ้าเสียงแบบนี้ น้องจะไม่กลัว น้ำ แต่ถ้าเราเปิดแบบฝาบัวเมื่อกี้มันจะแตกต่างกันมาก แค่เปิดมาน้องแมวก็กระโดดแล้ว ก็คือเสียงมันก็จะอย่างเงี้ย เสียงมันก็จะดังนะคะ น้องหมาจะทำค่อนข้างง่ายมากกว่าน้องแมวนะ แต่ขั้นตอนการอาบก็คือคล้ายๆกัน ตอนนี้แอลฟานะคะ เป่าขนแห้งหมดแล้วนะ มาดูวิธีการหวีขนหลังจากเสร็จนะคะ เราต้องเช็คขนอีกทีนึง การหวีขนเราจะไม่ขูดลงอย่างนี้ เพราะว่ามันจะขูดกับ ผิวน้องนะ ถ้า เราจะวางหวีขึ้นมาใหม่ ไม่ลาบอย่างนี้นะคะ แต่วางขึ้นมาอย่างนี้ แล้วค่อยๆหวีไล่ให้น้อง อันนี้เก็บขนอีกทีนึง ขั้นตอนการสุดท้ายแล้วก็จะแต่งหล่อให้น้องแอลฟาเพื่อเดี๋ยวคุณแม่จะมารอรับนะคะ เราเตรียมผ้าพันคอ ที่ร้านจะมีผ้าพันคอให้เด็กๆหลังเสร็จนะคะ ช่วงนี้จะสงกรานต์ก็จะเป็นลายดอกนะสำหรับการ grooming ก็คือการอาบน้ำนี่ก็คือเสร็จสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เตรียมรอคุณแม่มารับ bye bye
ถ้าอาบน้ำเสร็จเข้า grooming เสร็จเนี้ยมีวิธีดูแลยังไงต่อบ้างคะ
หลังจากอาบน้ำวันถึง2วันนะคะ เราควรแปรงขนหวีขนเบื้องต้นให้น้องเพื่อที่จะให้ขนนะมัน สวยต่อไปได้นานๆ อยู่ได้ถึงเดือนถึง2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้ารอให้ถึงเดือนมาหวีทีเดียวน้องก็จะแบบขนพันกันหรือขนร่วงเนาะ ข้อปฏิบัติของการเข้า grooming นะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องแจ้ง ความเสี่ยงที่คุณพ่อคุณแม่รู้เช่น น้องเป็นโรคหัวใจ น้องมีปัญหาเรื่องข้อขาที่สามารถทำให้แบบว่าน้องบาดเจ็บได้ คือต้องบอกช่างให้ช่างระวัง แล้วก็ระมัดระวัง คือไม่ต้องปิดเป็นความลับค่ะ ขอแค่บอกทางร้านทางร้านจะได้แบบว่ารู้ว่าน้องคนนี้ยกขาในท่านี้ได้ น้องคนนี้มีปัญหาเรื่องขา ยกขาท่าอื่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆเองนะคะ
พี่หนิงรบกวนฝากร้านแล้วก็ ช่องทางการติดตามของร้านหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ร้านนะคะอยู่ลำลูกกาเลียบคลอง3อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสินแพทย์คลอง3ลำลูกกานะคะ ก็ สอบถามราคาเบื้องต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ grooming นะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0939459164
แล้วเห็นว่ามีแฟนเพจด้วย
เข้าไปที่ TikTok อะค่ะ เข้าไปที่คำว่าตาช่างหนิง grooming อันนั้นก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเอาไว้ลงคลิปเด็กๆ
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณพี่หนิงมากเลยนะคะ
<laughs> ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะ
ให้วันนี้ให้เกียรติ BestieBestie เพื่อนซี้ตัวป่วนเนี่ยมาเปิดหลังบ้านดูว่าแบบวิธีการทำอะไรเป็น exclusive สุดๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะฝากรายการ Bestie Bestie เพื่อนซี้ตัวป่วนด้วยนะคะ EP นี้เราพามาเปิดหลังบ้าน EP ต่อไปเราจะทำอะไรต้องไปดูในแฟนเพจ Snack Box Entertainment หรือกดติดตามในบ้านแดง YouTube Snack Box Entertainment นะคะ กดถูกใจเพจ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเรา หรือว่าอยากให้เราไปทางไหนไปทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้ดาวนี่แล้วก็พี่หนิงค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
เจอ่กันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะ
พื้นฐานของการเข้าร้านกรูมมิ่งของเด็กๆนะคะ คือ 1 เดือนเนี่ยควรมาเพื่อคลีนร่างกายในส่วนที่คุณพ่อคุณแม่ทำเองไม่ได้ก็คือการตัดเล็บ การบีบต่อมเหม็นถ่ายใต้เท้าท้องก้นแล้วก็อาบน้ำเพื่อให้ช่างเช็คว่าผิวหนังของลูกเรา มีเชื้อราไหมรอยอับชื้นไหมคุณพ่อคุณแม่อาบเองเป่าแห้งหรือเปล่าก็คือไม่ควรเกิน1 เดือนนะคะ